สวัสดีครับ พบกับ MPZ TV อีกเช่นเคย อ่า วันนี้เราจะมาสอนดาวน์โหลดสำหรับ Android เนาะ จะเรียกว่าสอนก็ไม่ได้นะฮะ เรียกว่าเป็นแนวทางดีกว่า เพราะว่า โทรศัพท์ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกันเนาะ เรียกว่าเป็นแนวทางเนาะว่ามันจะโหลดประมาณไหน เออ อ่ะ อ่ะ เราลองไปดูกันดีกว่า กดที่ดาวน์โหลดเลยครับผม เน็ตอาจจะช้านิดนึงนะฮะ ต้องขออภัย เรื่องนี้ไม่ได้เป็นที่เว็บเลยทั้งสิ้นนะครับ เป็นที่เน็ตผมเองครับผม <laughs> ก็สำหรับ iOS ก็กดตรงโลโก้ iOS เนาะ แต่สำหรับ Android ก็กดที่ Android ครับผม ก็ของผมเป็นรุ่น Oppo เนาะ ก็จะมีช้อยขึ้นมาให้เลือก ถ้ารุ่นอื่นอาจจะไม่มีนะฮะ แล้วก็ไฟล์นี้อาจเป็นอันตรายต่ออุปกรณ์ของคุณ คุณต้องการจัดเก็บ อ่า Mu-Origin สี่จุดศูนย์ศูนย์ อ่า ก็ ก็ไม่ต้องไปกลัวมันฮะ ก็จัดเก็บไปเลยครับผม นี่ฮะ กำลังดาวน์โหลดฮะ ของผมก็มารอที่ดาวน์โหลดเลย เพื่อความรวดเร็วนี่ครับ พอดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ปุ๊บ ไม่ใช่ว่ามันจะติดตั้งให้เลยนะฮะ ก็ต้องกดเข้าไป อ่า พอกดเข้าไปปุ๊บ ของผมก็จะขึ้นว่ากำลังค้นหาเนาะ แล้วก็ไม่พบความเสี่ยงด้านความปลอดภัย ข้างล่างก็จะเป็นการทำการติดตั้งต่อไป ผมก็ทำการติดตั้งต่อไป นี่ฮะ คือบางคนตั้งค่าประมาณว่าเครื่องของผมตอนแรก เครื่องของผมเครื่องนี้นะฮะ ตอนแรกมันก็ตั้งค่าประมาณว่า อ่า ไม่ ไม่ ไม่รับไฟล์จากภายนอกนะฮะ เออ มันจะรับเฉพาะไฟล์จากพวก Play Store อะไรพวกนี้นะฮะ สำหรับ Android นะ อ่า ก็ต้องไปปลดออก ก็ต้องไปปลดออก ให้สามารถแบบอย่างเงี้ยฮะ ติดตั้ง ติดตั้งแบบเหมือนอะไรอะ คือ ไฟล์จากเว็บนอก เว็บนอกของ คือเว็บต่างๆนะฮะ ที่ไม่ใช่ Play Store อะไรพวกนี้ฮะ ก็ต้องไปตั้งค่าตรงนั้นว่าให้รับทั้งหมดเลย เออ แล้วเราก็มาดูเอง อ่า แต่เขาก็สแกนให้ก่อนนะฮะ ว่าจะมีความเสี่ยงหรือไม่มีความเสี่ยง แต่ก็อย่างเมื่อกี้ก็คือไม่มีความเสี่ยงก็สามารถติดตั้งได้เลย นะกดติดตั้งครับผม กำลังติดตั้งครับ เป็นแนวทางเนาะ เผื่อแบบใครไม่รู้หรือ งง อ่า การติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ครับผม อ่า ลองเปิดดูกันเลย นี่ครับ ก็จะต้องโหลดแพทใหม่ ยี่สิบหก แพทด้วยกัน ก็เป็นการ ก็พอโหลดแพทเสร็จก็ สมัครเล่นเกมหรือใครมีรหัสอยู่แล้วก็เล่นเกมได้เลย ปกติ ก็เป็นการ บอกกล่าวคร่าวๆเนาะ <laughs> ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยเนาะ อย่าลืมดูคลิปเก่าๆด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ